น้าโรจน์นะครับ ก็อยู่ที่เดิมนะครับ ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ประชาอุทิศ 75 ทุ่งครุนะครับ กรุงเทพนะฮะวันนี้ ผมมี คันเบ็ดอยู่ ล็อตหนึ่ง <laughs> เรียกว่าล็อตหนึ่งแล้วกัน เป็นคันที่ปลอมนะครับ ผมพยายามไปสรรหามาให้ใน rate ราคาประมาณ1,000 กว่าบาทเนี่ยไม่ล้น 2,000 เนี่ยที่มันน่าใช้นะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะมันตรงกับการใช้งานอย่างทุกวันนี้ของเราจริงๆนะฮะ ก็ผมจะแนะนำแล้วกัน ผมมีมาทั้งหมด ยี่ห้อนี้กิโลเนี่ย ผมมีมาเสนอวันนี้ทั้งหมดนะฮะ8 weight เนี่ยนะ8 weight 8 weight ผมจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกัน ที่ผมจับอยู่เนี่ยนะครับ เป็นคัน2ท่อน ฟังดีๆนะเวลาผม present ทางวิดีโอเนี่ยนะฮะจะได้ไม่ต้อง <laughs> ถามแบบคำถามที่ผมพูดไปแล้วนะฮะด้ามนะครับเป็นยาง EVA แบบนี้นะครับ เราเรียกมันว่า นะฮะกินโลนะฮะยี่ห้อกินโลนะฮะรุ่น อะไรวะ Element กันแล้วกันนะฮะเรียกว่า Element นะครับ เดี๋ยวเรา detail เราลงมาให้ในภาพนิ่ง Element นะครับ ผมเป็น spinning ความยาว7ฟุต9เท่ากันทั้งคู่นะฮะ2ท่อนนะครับ วางไกด์ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัว นะครับ งานดีๆแบบนี้เลยนะครับ คล้ายๆคุ้นๆกันไหมคุ้นๆยี่ห้อดังกันไหม นะฮะดูนะครับ ด้ามคันนะฮะ blank ค่อนข้างเรียวมากนะครับ มี2 weight นะครับ เฉพาะ spinning นะครับ มี2 weight นะฮะ7ฟุต9เท่ากัน มี weight 3-11 กับ2-6นะฮะ นะครับ เห็นไหมกล้อง นะครับ เอาไปตกปลาหมึกก็ได้นะไม่จำเป็นต้องไปตกได้แต่กระพงกุเลาอย่างเดียว แล้วแต่เอาไป adapt กันเองนะฮะใช้งานนะฮะ7ฟุต9มันหวดไกลอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองที่อ้าวเนี่ยไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะลองที่ weight 3-11นะฮะผมจะลองที่ weight 3-11มันยาวนะครับ ก็ไม่รู้มุมกล้องจะได้ออกมาขนาดไหน ผมจะดูให้ดูว่ามันลงยังไงตรงที่ต่อนะครับ เพราะปกติคันต่อกลาง action ไม่ค่อยสวย ผมยกไว้อย่างนี้แล้วกันครับ กดลงไปแล้วครับ ประมาณนี้นะฮะ3-11นะฮะ ผมต้องลองก่อนเท่านั้นนะฮะถึงจะเอามาขายได้ ผมลองงัดดูก่อนแล้ว นะครับ เป็น2ท่อนนะฮะ weight เท่านี้นะต่อไปเป็น weight อะไรเอ่ย2เล็กลงมาอีกนะ 2-6นะครับ 2-6เดี๋ยวบอกราคาตกใจเลยคอยดูเถอะเนี่ยสวยๆอย่างนี้นะฮะ7ฟุต9 26 7ฟุต9 2-6ลงยังไงครับนี่อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับ โคตรเหนียวผมบอกเลยนะฮะกิโลไม่เคยทำให้ใครผิดหวังอยู่แล้ว นะครับ ตั้งแต่คันอาดบึกที่ผมแนะนำไปตอนนู้นแล้วนะ ผมไปงัดบึงสำราญมานะฮะ เหนียวจริงครับแบงค์ของยี่ห้อนี้นะฮะอันนี้ก็ตรงการใช้งานของคนที่ต้องการตีไกลนะครับ หรือว่าเอาไป adapt ไปตกปลาหมึกก็ได้นะครับ น้ำหนักโคตรเบาเลยครับ ผมบอกให้ นะครับ ราคาขายนะครับ รุ่นนี้นะครับ 1,630 บาทนะฮะ 1,630 บาทของมีจำกัดอีกแล้วนะครับนโรด ประจำเป็นประจำสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ 1,630 นะครับ มีซองให้นะครับ นะครับด้ามเต็มแบบนี้นะฮะ2ท่อน7ฟุต9ผ่านไปนะครับ ต่อมาเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งอันนี้เป็นท่อนเดียวมั้งละนะครับกิโลเหมือนกันแต่เป็นรุ่น Speedfly นะฮะ เป็นด้ามยาง EVA นะครับ พุดเดิ้ลนะครับ นะ blank ลายแบบนี้นี่เหนียวมากๆนะครับ spinning นะครับ spinning เราจะมี weight ทั้งหมดนะครับ ขออนุญาตพกโฉนดปกติไม่ค่อยอ่านโฉนด ถ้าเป็น spinning นะฮะมี 3-10 6-12 8-17นะฮะฟังดีๆนะฮะ ที่เราถืออยู่นี่อะไรล่ะ 3-11 3-10นะครับ 3-10นะฮะ 6.9 ก็คือ6ฟุต9นะ ค่อนข้างยาวนะท่อนเดียวนะ spinning อ้าวมาลองดู ผมให้ดูแค่ spin กับ base แล้วกันความเหนียวพอนะไม่ต้องลองทุก weight นะครับ มันลงแบบนี้นะฮะสวยเหนียวนะครับและที่สำคัญที่สุดราคาไม่แพง นะครับ 1,370 ครับ 1,370 บาทด้ามแบบนี้ นะครับ วางไกด์ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัว นะครับ spin มี3 weight นะฮะจำไว้นะครับ base ก็มี3 weight เหมือนกัน นะครับ ด้ามแบบนี้นะครับ base มี weight อะไรบ้างไม่เท่ากับ spin นะฮะ base มี weight 6-12 8-17 แล้วก็ 10-25 ผมจะลองที่อ่อนๆนะ ไอ้พวกแข็งๆไม่ต้องไป test หรอกมันลงดีแล้วแหละเนาะ ผมลองที่ weight 6-12 แล้วกัน เป็น base นะฮะวางไกด์1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้วางไกด์10 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวนะฮะ blank แบบนี้นะฮะ นะครับ เป็นลาย X แบบนี้เลยนะฮะเหนียวโคตรนะครับ เอาลองดูนะครับ อ่ะลองดูนะครับว่า weight ที่ผมจับอยู่นี่เป็น6ฟุต9นะครับ6-12นะฮะ แบบนี้ครับลงแบบนี้ครับหักเป็นหักนะฮะ test นะครับ อย่างนี้เลยครับ แล้วเดี๋ยวจะ test ดูตัว 10-25 ให้ดูอีกที กระโดดไป 10-25 เลยนะ weight ยังไม่ได้ test ให้กันนะ 10-25 เลยแล้วกัน นี่ขนาด 10-25 blank ยังเรียวแบบ นะฮะแหวนเหวินสวยนะฮะการดีไซน์แล้วก็ไกด์เนี่ยโครเมียมเนี่ยแบบ งานดีมากนะน้ำยมยาลงแบบโอเคมากเลยท่อนเดียว6ฟุต9 weight 10-25 ลงยังไงครับไป weight ชะโดครับ weight ชะโดไม่ครับลงอย่างนี้ครับ นะฮะ 1,370นะครับอย่าลืมนะฮะของดีมีน้อย ค่าส่งทั่วประเทศ280เหมือนเดิมนะครับถ้าใครสะดวกมารับเองที่ร้านก็มางัดกันเลยนะครับฝากไว้สำหรับกิโลรุ่น Speedfly กับรุ่น Element นะครับก็ แบบนี้เลยนะรุ่นละ spin 3 weight bait 3 weight หล่อๆสวยๆแบบนี้แล้วใช้งานจริงได้ดีนะครับใครบอกของถูกและดีไม่มีจริงมาร้านนโรจน์นะครับพยายามจะสรรหามาให้ของถูกก็มีของแพงก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีคันที่มันเป็นระดับแบบ6-7 พัน 8 พันหมื่นขึ้นก็มียังคงมีอยู่นะครับแต่เดี๋ยวนี้ตลาดพวกนั้นมันเริ่มเงียบลงไปแล้วเพราะว่า คันพันกว่าบาทมันทำได้ขนาดนี้นะครับก็เหงาๆกันไปตามธรรมดาอันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่ตกปลาที่ไม่ต้องการใช้งบประมาณที่ไปลงเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาเยอะแยะมากมายแล้วก็ใช้งานได้ดีได้จริงเกิดปัญหาขึ้นมาก็ยังไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ถูกไหมล่ะนะครับก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมานำเสนอในรีวิวต่อไปรีวิวนี้ก็จะขอจบไว้เท่านี้อย่าลืม weight นะครับที่ผมบอกไว้นะครับมีทั้ง spin ทั้ง bait นะครับแล้วก็ท่อนเดียว2ท่อนนะครับตามที่ผมพูดไปแล้วดูวิดีโออย่าไปกอหนีนะครับดูให้ละเอียดนะครับแล้วก็ฟังให้ละเอียดด้วยนะครับก็ผมวันนี้ไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ